สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับสาระดีๆ กับศูนย์หนังสือจุฬานะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆทุกคนก็คงทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็อยู่ในช่วงภาวะโควิด -19 นะคะสำหรับเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนก็สงสัยว่าจะเจอคำศัพท์แปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น social distancing นะคะnew normal หรือว่า face shield หรือว่า work from home หรือว่าจะมีคำศัพท์ต่างๆ แปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตมากมายหลายคำศัพท์นะคะ แต่ทีนี้บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วไอ้คำศัพท์เหล่านี้มันหมายถึงมีความหมายแล้วก็หมายถึงอะไรนะคะ เพื่อนๆ หลายท่านก็คงเปิด พจนานุกรมหรือ dictionary หาความหมายของมันนะคะ แต่หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ เพื่อนๆก็คงไม่ต้องแปลกใจนะคะว่า เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำใหม่ เป็นคำศัพท์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ทีนี้สำหรับคำศัพท์เก่าๆนะคะ ที่ว่าใช้กันพื้นฐานโดยทั่วไปก็เราสามารถหา search หาข้อมูลหาความหมายของมันได้นะคะสำหรับ คนที่ไม่มีหรือเด็กๆที่อยากรู้ความหมายแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ แน่นอนเพื่อนๆก็ต้องเปิด dictionary นะคะ สำหรับ dictionary ในบ้านเราก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่น พจนานุกรมอังกฤษไทย พจนานุกรมไทยอังกฤษ พจนานุกรม อังกฤษอังกฤษ พจนานุกรม collocation พจนานุกรม idiom เป็นต้นนะคะสำหรับพจนานุกรมที่เด็กๆใช้หรือคนในบ้านเราใช้ก็มีมากมายให้เลือกหลายแบบรูปแบบนะคะ ทีนี้เราจะใช้อย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเราก็สามารถเลือกสรร สำหรับวันนี้ก็เรามีพจนานุกรมนะคะ หรือ dictionary มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ตามความเหมาะสม เช่นนะคะ วันนี้ก็จะมีLongman Dictionary นะคะ ก็แล้วก็จะมี pronunciation Dictionary of Common Error Dictionary Idiom Dictionary นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Business English Dictionary ก็จะเป็น Dictionary เฉพาะทางนะคะ แล้วก็ Worldwide Dictionary นะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นพจนานุกรมหรือ Dictionary ของสำนักพิมพ์ Pearson Longman นะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Dictionary นะคะของสำนักพิมพ์เคมบริดจ์นอกจากนี้เราก็ยังมีพจนานุกรมเฉพาะทางแล้วก็เฉพาะหลากหลายภาษาที่เป็นเล่มเล็กสามารถพกพาสะดวกนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น ภาษาอิตาลี ภาษาญี่ปุ่น สเปน อาหรับิก ฝรั่งเศส เยอรมัน และภาษาจีนเป็นต้นนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบและฝากไว้เท่านี้ สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ